ชายหนุ่มได้ทำการนัดกลุ่มเพื่อนมาดื่มสังสรรค์กันที่บ้าน เมื่อเหล่าบรรดาเมียเมียที่มานั่งคุมได้เห็นเช่นนั้น ก็บอกว่าพวกพี่เนี่ยจะกินกันเท่าไหร่ก็ไม่ว่าหรอกนะ แต่หลังกินเสร็จแล้วเนี่ยกรุณาล้างจานด้วยนะคะ ไม่ใช่ปาร์ตี้กันเสร็จแล้วให้พวกผู้หญิงมาเก็บให้ เมื่อเหล่าชายหนุ่มได้ฟังเช่นนั้นก็ตอบกลับไปอย่างนอบน้อม แต่หลังจากนั้นเมื่อพวกเขากินกันเสร็จ ชายหนุ่มทุกคนก็ได้หันมามองหน้าและส่งซิกกันอย่างมีนัยสำคัญ และทันใดนั้นชายหนุ่มคนหนึ่งก็ตะโกนขึ้นมาว่า อ้าว เหลือหมูชิ้นสุดท้าย ชิ้นสุดท้ายแฟนสวยใช่ไหม เมื่อหนุ่มๆทุกคนได้ยินเช่นนั้น ก็ต่างพยายามแย่งชิงกินหมูชิ้นนั้นกันอย่างสุดกำลัง ชายหนุ่มที่ได้กินหมูเป็นคนสุดท้ายก็โห่ร้องด้วยความดีใจ ก่อนที่จะพูดว่า เห็นไหมเมียฉันสวยที่สุด ส่วนชายหนุ่มคนอื่นที่แพ้ก็พูดว่าโถเว้ย เจ็บใจจริงๆ แต่ยังไงเมียฉันก็สวยที่สุด สิ้นเสียงหนุ่มๆ เหล่าบรรดาเมียๆก็เดินมาเก็บกวาดล้างจานให้จนหมด